เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Hexane กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Server เจ็ดหนึ่งเจ็ด กันในวันที่ ห้าสิบเอ็ด กันแล้วนะฮะ โอ้โห ตอนนี้เทนอสเต็มเซิร์ฟเลยผมบอกเลยบินกันเกลื่อนนะอย่างเท่โมเดลโคตรเท่เลยผมอยากได้ว่ะทำไงถึงได้บ้างเนี่ยเอออยากได้มากเลยนะครับวันนี้นะครับผมวันนี้วันที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วนะ เดี๋ยวผมมีของทองเปิดนิดหน่อยนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะนำเจ้าเกียโรกิโลเนี่ยมาตบเพื่อนๆกันนะฮะนี่เออโคตรเท่ผมบอกเลย ก็ยังไงนะครับผมก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อนะครับผมขอฝาก
มีใครกำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man อยู่ไหมครับ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะฮะ twenty-four Pay เว็บนี้โคตรสะดวกเลยนะครับ เติมได้ทุกเวลาแถมแต่ละแพ็คนี่คืออย่างถูก แล้วโดยเฉพาะ สอง แพ็คแรก ถูกสุดแค่ สิบเจ็ด บาทเองนะฮะ แล้วนอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับ แล้วถ้าอยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้คุ้มกว่านี้ใส่โค้ด HEXANE ตอนจ่ายลดเพิ่มไปเลยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองดูนะครับเว็บ twenty-four Pay เติมง่ายจ่ายไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
มาครับผมวันนี้ไอรอนแมนเต็มเซิร์ฟอะบินกันเกลื่อนน่ะอยากได้ว่ะอยากได้จัดเลยนะฮะเออมาเดี๋ยวมาอัปเดตอัปเดตกันก่อนดีกว่านะวันนี้เดี๋ยวก่อนจะไปอัปเดตกันนะผมขอชี้แจงอะไรบางอย่างก่อนนะครับก็หลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปนะผมอาจจะงดลงคลิปไปประมาณสัก สามสี่ วันนะเพราะว่าเออช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของการทำงานของผมนะเออผมเปลี่ยนที่ทำงานนะเดี๋ยวผมต้องการเวลาในการเออตั้งตัวแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงน่าจะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมนะเอออาจจะหายไปประมาณสัก สามสี่ วันประมาณนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะยังไม่หายไปไหนกันนะฮะเออยังไงรอคลิปผมกันด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะวันนี้ผมจบที่เลเวลแปดสิบเอ็ดนะครับผมพลังขึ้นมานิดเดียวเองเออพลังตอนนี้ผมอยู่ที่ สามล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับโอ้โหเลขห้าเยอะจัดแล้วคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดเป็น สามแสนนะเอออย่างหลุดเลยอันดับผมก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับหนึ่งร้อยสามนะครับอันดับหนึ่ง สอง สามนี้ก็น่าเดิมๆเลยนะคุณแซดเนสนี่อันดับสี่นะครับคุณมาซาร่าอันดับห้านะเออแล้วก็คุณมาร์คดี้ผมอยู่อันดับที่สิบสองนะครับผมไม่รู้ว่าบิดไปหรือยังนะน่าจะยังนะเออแล้วก็คุณมาซารุอันดับสามนะครับ มาวันนี้นะครับวงล้อไม่ได้เอาเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ช็อกโกแลตผมจะซื้อไปที่ห้าสิบสองครั้งนะป่องม่วงกดไปสองครั้งเหมือนเดิมนะตัวดำยังไม่มาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมาแล้วตัวดำเพชรผมมีเท่านี้กว่า สี่พัน เออไม่พอเหมานะ <laughs> ไม่พอเหมานะเดี๋ยวต้องเก็บมันไปอีกหน่อยเดือนนี้ผมยังไม่ซื้อตั๋ววุฒิเลยโอ้โหผมจะเอาเพชรจากไหนไปซื้อตัวดำวะเนี่ย เออเยอะจัดนะครับมาผมผมมีการ์ด buff อยู่หกสิบเศษนะได้มาจากชิงชัยกิวนะเดี๋ยวมาเปิดกันนะครับผมขอลองเชิงด้วยงานเปิดของม่วงก่อนเลยคลิปที่แล้วเนี่ยผมเปิดม่วงเป็นป้องกันนะมันก็เลยเกลือนะชิ้นต่อไปมันก็เลยเกลือเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันว่ามันจะได้อะไร ป้องกันอีกแล้ว แม่เปิดหัวมาอย่างนี้มีเสี่ยวสลังกันหน่อยแหละเออมาเดี๋ยวผมขอเปิดเศษนี้หน่อยละกันนะมีสิบสามอัน เผื่อนี่เผื่อกำลังจะพูดเลยนะว่าเผื่อเปิดของทองได้หนึ่งชิ้นนะมา ขอเปิดหน่อยละกันลองเชิงต่อสู้รองเท้า ป้องกันอีกแล้วโอ้ ป้องกันนี่รักกันจัดเลยเนี่ย มาได้เวลาการ์ด buff นะอยากได้การ์ด buff มาเปลี่ยนให้เออเยอะเลยอ่ะเออผมมีตัวที่ต้องการใช้การ์ด buff เยอะเลยนะที่ไม่ใช่พี่ดำนะเนี่ยราชาผมก็ต้องการการ์ด buff ทองนะเต็มเลยก็ทีมผมขาดการ์ด buff ทองเต็มเลยนะ มา เปิดเลยชิ้นแรก เอามาเป็นการ buff ระดับ S อ่ะน่าจะได้ใช้นะทรงนี้เออ ออกมาเป็น โอ้โหนี่มันเรียกป้องกันไงชิ้นก่อนๆเนี่ยมันเรียกป้องกันไง โอ้โหออกกันมาตามมาติดๆเรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะเออมาชิ้นที่สอง B ไม่ได้ใช้แน่เลยดูทรงแล้วฟูบุกิเหรอ โอ้โห เอช พี ไม่ได้ใช้ว่ะฟูบุกิผมต้องการโจมตีอ่ะ แม่ ออกมาสองชิ้นแล้วไม่ได้ใช้แล้วอย่างนี้ชิ้นที่ชิ้นที่สามขอเหอะ ขอเหอะขอได้ใช้การ buff ระดับ S ต่อสู้การ buff ต่อสู้การ buff อะไรก็ได้ที่ได้ใช้ การ buff พิเศษ ตัวอะไรวะที่มันใช้การ buff พิเศษเนี่ย นึกไม่ออกว่ะตัวอะไรวะ โจมตีโจมตีได้อยู่นะแต่ว่าตัวอะไรวะมันใช้การ buff ระดับพิเศษวะ ผมนึกอยู่ ไม่มีเลยอะทีมผมนี่ไงมีโซนิกเออโซนิกกับปูบอมนะ เดี๋ยวน่าจะใส่ให้โซนิกได้อยู่ น่าเปลี่ยนเลยว่ะผมอยากเปลี่ยนเลยว่ะ เออเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะเนี่ยได้ได้ใส่ให้โซนิกอยู่นะครับผมไม่มั่นใจว่ากาโร่ใช่ป่ะเออกาโร่ใช่ด้วยนะ เดี๋ยวไปใส่ให้กาโร่ร่าง ยู อาร์ กันนะแต่ว่า ยู อาร์ นี่มันใช้เลือดนี่ว่ะ <laughs> กาโร่ ยู อาร์ มันใช้เลือดนี่ว่ะได้โจมตีมาก็น่าจะไม่เท่าไหร่นะไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้ก็ไม่ค่อยได้เกลือขนาดนั้นนะยังยังพอรับได้อยู่นะเพราะว่าผมเปิดไปสามชิ้นนะการ buff ได้มาชิ้นหนึ่งที่ยังพอไปวัดไปวาได้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อืมโอเคอยู่มาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะทำการนำกิโลกิโลเนี่ยไปทำการงัดเพื่อนๆหน่อยนะเพราะว่าเนี่ยผมขึ้นสามดาวมันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าผมบอกไว้ว่าถ้ากิโลผมขึ้นสามดาวได้เมื่อไหร่เนี่ยผมจะ ค่อยๆนะค่อยใช้คำว่าค่อยๆดีกว่าค่อยๆมาเปลี่ยนแทนฟูบุกินะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฟูบุกิผมมันปั้นไปก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะเยอะกว่ากิโลกิโลนะก็พลัง สามแสนแปดหมื่น กิโลผมขึ้นมาได้แค่ สามแสน จะ หนึ่งหมื่น แล้วเออก็เดี๋ยวค่อยๆปั้นไปแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาเบียดฟูบุกิออกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่กล้ารีนะเพราะว่ายังอยากใช้มันในทีมรองอยู่ไม่อยากจะรีเยอะนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเกียโลผมพลังนำเมื่อไหร่เดี๋ยวเอาไป ใส่ในทีมหลักกันเดี๋ยวผมขอเอามาใส่เล่นๆก่อนนะทีมผมตอนนี้ก็จะมี เอส เอส อาร์ บวกอยู่ถึงสี่ตัวเลยนะโหเยอะจัดมีราชามีพี่ดำเมทัลไนท์แล้วก็เกียโลกิโล เอส เอส อาร์ บวกนะครับเยอะจัด บอกเลยแย่งกันใช้ลูกไฟสะบัดนะบอกเลยนะ <laughs> มาเดี๋ยวผมเอาไว้หน้าราชาแล้วกันนะเผื่อมันจะได้ใบเพิ่มนะไม่รู้นะเหมือนไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะใบเพิ่มหรือเปล่านะแต่ว่าอยากลองใช้ดู นะครับเมทัลไนท์ผมก็น่าจะไม่ได้ออก ulti นะวันนี้เออก็ประมาณนี้ก็ถ้ามีเพื่อนถามนะทำไมผมถึงปั้นร่างนี้นะเพราะว่า กว่าร่าง ยู อาร์ บวกจะมาเนี่ยมันกลางเดือนมีนาเนี่ยแล้วมันอย่างนานเลยนะเออผมคิดว่าถึงตอนนั้นเนี่ยไอ้ร่าง เอส เอส อาร์ บวกของผมเนี่ยน่าจะตึงอยู่พอสมควรนะพอร่าง ยู อาร์ มาเนี่ยผมก็จะให้มันกินเจ้าตัวร่าง เอส เอส อาร์ บวกไปนะครับมันก็จะได้ประหยัดเวลาไปเยอะนะครับผมประมาณนี้นะเออก็ปั้นร่าง เอส เอส อาร์ กันไปก่อนมาคนแรกเลยผมของานคุณแสนดีหน่อยแล้วกันนะพลังเราไม่ห่างกันเยอะนะแต่ว่าเออ เอส เอส อาร์ บวกเราห่าง <laughs> ห่างกันเยอะอยู่นะคุณแสนดีมีไอ้กาโร่ตัวเดียวผมก็ถามแล้วนะว่าทำไมถึงมี เอส เอส อาร์ บวกน้อยนะคุณแสนดีบอกว่า หินไม่พอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมหินถึงไม่พอนะเพราะว่าหินผมล้นจัดเลยอะ เออนี่แล้วการแล้วกิโลกิโลผมออกอันติไปแล้วทีหนึ่งไม่รู้ว่าใบตัวไหนนะไม่รู้ว่ามันใบหรือเปล่าด้วยเออ ดูไม่ออก นะครับแล้วก็เชิงเทียนแยบไปอีกาซานายกันต่อ นะครับ อืมเชิงเทียนแยบไปทีทีละสี่พันโอ้โห เบาจัดอะบอกเลยมันจะแรงตอนที่มันระเบิดนี่แหละ นะมันจะแรงแค่นั้นแหละ แยบนี่ไม่มี damage เลย damage แยบนี่วิ่งไป ulti แล้วนะครับวิ่งเอ้ยวิ่งไประเบิดแล้วเมื่อกี้ดูไม่ทันนะไวเกินว่ะ เออดูไม่ทันแต่น่าจะชนะนะเรียบร้อยชนะนะคุณแสนดีเออเดี๋ยวรอวันที่คุณแสนดีเนี่ยมี เอส อาร์ บวกเยอะๆเดี๋ยวมางัดกันใหม่นะครับผมมาผมเห็นทีมของคุณ เอส อาร์ เค เนี่ย พอๆกันอยู่นะเออตัวพอๆกันอยู่เดี๋ยวผมขอมาลองงัดหน่อยดีกว่า จริงๆก็ไม่พอหรอก เอส อาร์ บวกผมเยอะกว่าสองตัวเลยมั้งเออแต่ว่าไม่เป็นไร นะพลังคุณ เอส อาร์ เค เนี่ยเยอะกว่า ผมก็ลองอยากจะลองงัดหน่อยขอกดคูณสองแล้วกันโซนิกเขาฝังซีเงามาก่อน แล้วก็โดนเชิงเทียนผมแยบไปแล้วอีกาซานายโอ้โหไม่น่ามาไว้เลยโอ้โห นี่วิ่งระไประเบิดสามแสนใช่วะน่าจะใช่นะสามแสนเดี๋ยวแล้วเบาจัดไม่น่าเอามาวางไว้ตรงรับตีนเลยนะไปรับตีนราชาพอดีเลยนะตายก่อนเลย เนี่ยเลยไม่ได้ออกอันติเลยไม่ได้ออกอะไรเลยโอ้ไม่เป็นไรผมพลาดว่ะ ทีมนี้ผมพลาดว่ะน่าจะแพ้ด้วยดูทรงแล้วเนี่ย เมทัลไนท์ผมไม่ได้ออก ulti ด้วยนี่ไง โคตรเปลืองเลยนะ แบบว่าเอากิโลกิโลมาไว้ตรงกลางเนี่ยเปลืองจัดเลยว่ะตายก่อนด้วยนะตายก่อนเพื่อนเลย เออ ไหนลองข้ามดูดีกว่าน่าจะแพ้ว่ะเรียบร้อยตามคาดผมแพ้นะคุณเอลเค เออเดี๋ยวผมไปหาทีมที่แบบว่าพอจะสูสีมากกว่านี้หน่อยดีกว่านะมาคุณตุ้ยนุ้ยดีกว่าน่าจะพอสูสีได้อยู่นะครับแต่ว่าคนละคอกันเออคุณตุ้ยนุ้ยเป็นคอม้า ผมคอบอม มาแล้วผมโยกตำแหน่งนิดหนึ่งนะกลัวมันจะไปโดนราชาต่อยเออไม่ใช่อะไร กลัวจะไปรับตีนเขานะแล้วตายเลยเพราะว่าไม่ได้ใส่เลือดนะผมใส่โจมตี ว่าผมควรเปลี่ยนของดีวะน่าจะใส่เป็นโจมเอ้ยน่าจะใส่เป็นเลือดนะมันน่าจะพอยืนได้อยู่นะ มา จะได้ออกตีไหมเนี่ยเออนี่ไล่โจมตีไปแล้วนะครับนี่แสนกว่าเปาจัด ไม่รู้ว่ามันใบ้หรือเปล่าผมดูไม่เป็นว่ะ ไม่ดูไม่ออกนะ ว่าอันไหนมันคือใบ้ มาแล้วก็ตามด้วยแยบไปเชิงเทียนแยบไปรัวๆนะครับทีละสี่พันสี่พัน กัดก่อนนี้ยังแรงกว่าอีกนะ <laughs> นี่กัดก่อนเด้งทีละทีละล้านนะเออ ทีละล้านแรงจัด มาพี่ดำปั่นมาโอ้โห มันจะยืนได้ไหมวะเนี่ยอุ้ยเมื่อกี้ระเบิดแรงจัดสามล้านปะ ใช่ปะมันระเบิดสามล้านปะวะดูไม่ทันว่ะ น่าจะใช่นะ เออแต่ว่าโดนพี่ดำปั่นตายเลยว่ะอะไรวะเนี่ยไม่ <laughs> ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลยนะเอาฟูบุกิมาฟูมันยังยืนได้นานกว่านี้นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแบบว่าไปปรับคงปรับของหน่อยแล้วผมว่าน่าจะต้องใส่เป็น เอช พี บ้างแล้ว ไม่ไหวเลย ยืนไม่ไหวเลย เออ ไม่เป็นไรแหมมัน เสียดายนะ เดี๋ยวข้ามดีกว่าคุณตุ้ยนุ้ยเออแต่ว่าเราก็ยังชนะอยู่นะถึงว่ากิโลกิโลเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ยังชนะอยู่ <laughs> เออไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมันเก่งกว่านี้เดี๋ยวผมค่อยเอามาใส่เหมือนเดิมนะตอนนี้ผมใส่ฟูเอาไปรับตีนก่อนละกันนะจะได้พลังด้วยนะ ก็นี่ห่างกันประมาณ เจ็ดหมื่น เลยนะเออเดี๋ยว ค่อยๆปั้นกันไปเพราะว่าการบัฟผมมีของทองสองชิ้นเลยนะเออแต่ว่ากิโลผมเนี่ยมีแค่ <laughs> เนี่ยอย่างกลางเลยนะเออการบัฟกลางจัด นะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกันไป นะประมาณนี้ดีกว่านะวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอต้นเดือนเนี่ยกิจกรรมน่าจะเยอะกว่านี้นะครับเดือนกุมภาเนี่ยเดือนเกิดผมด้วยนะเออแล้วก็เป็นเดือนเปลี่ยนผ่านชีวิตของผมด้วย นะครับก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับประมาณอีกสัก สามสี่ วันนะครับแล้วยังไงเจอกัน นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รับชมคลิปจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ